สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ข้าวซอยลำดวนค่ะ
ลำดวนฟ้าฮ่าม
ลำดวนฟ้าฮ่ามจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
นะคะ สมาชิกของเราน้องอุ๋ยนะคะ แล้วก็แม่เอ๋ใสใจบดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องคนนี้สวยเนาะ
ร้านนั้นมีร้านนั้นมีไหม
เอาให้พี่
เจ้า อันนี้เบาเนื้อนะเจ้าที่รวมสาม
รวมสามบาเอาเนื้อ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 วัวเอาเนื้อวัวเนื้อควายอ่ะ แล้วก็เอาเอาตำไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ตำไทยเผ็ดน้อย
วันนี้เรายังอยู่เชียงใหม่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ข้าวซอยแม่ลำดวนฟ้าฮ่ามนะคะ สั่งไปหลายอย่างมาก ก็สั่งแบบข้าวซอยรวมแต่ไม่เอาเนื้อ แล้วก็ข้าวกั้นจิ้นของโปรดนะคะ เอ๋สั่งอะไรไปลูก สั่งไปเพิ่มเติมเลยป่ะ
สั่งอะไรนะ ส้มตำข้าวกันจีนข้าวข้าวกันจีนนี่ซิก signature ของเขา
อ๋อ
แล้วก็ข้าวราดแกงฮังเล
อ๋อข้าวราดแกงฮังเล
ข้าวราดแกงฮังเลเป็น signature
อืม
แกงฮังเลแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ละที่อร่อยไม่เหมือนกันรสชาติไม่เหมือนกันสักร้านเราจะมาชิมว่าร้านนี้รสอะไรเด็ด
อันนี้ร้านนี้เด็ดจริงไหมเนี่ย
ร้านนี้คือเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
แต่
แต่ละร้านอร่อยไม่เหมือนกันนะ
จริงๆแล้วคนมาเชียงใหม่ก็ต้องมากินแหละเนาะข้าวซอยเนาะ
แต่จริงๆข้าวซอยเชียงใหม่จะต้องไม่เผ็ดนะ
เราไม่เผ็ดใช่ไหม
ต้องไม่เผ็ด แต่เขาปรับรสชาติให้เผ็ดเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นนะเขามาแล้วเขาชอบกินเผ็ด
หวานนิดนึง
จริงๆแล้วก็ไม่หวาน
ไม่หวาน
ไม่หวานไม่เผ็ดรสชาตินัวๆ
จริงๆเมนูนี้เป็นเมนู request นะน้องอุ๋ยเขา request
ขอบอกว่ารสชาตินี่เออข้าวซอยนี่นะเป็นอาหารของเอ่อทางพม่านะ ของทางพม่าบวกกับทางอิสลามมาบรรจบกันเลยทำเป็นข้าวซอย
วันช่วงนี้คุณเอกจะยังไม่ออยออกเห็นหน้าตาเยอะเพราะว่า
เออเพราะอยู่ช่วงศัลยกรรม
ศัลยกรรมนะคะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเออแบบหันหน้าหันหลังไม่ใช่เพราะคุณเอกอยู่ช่วงศัลยกรรม
เออ ทุบหน้าใหม่
เหมือนสัมภาษณ์คนโดนข่มขืน
คุณอุ๋ยเป็นไงบ้างคะคุณอุ๋ย
นี่
ดีใจค่ะคิดถึงแม่เอ๋
จริงๆแล้วนะ
วันนี้แต่งตัวเหมือนใครบอกก่อนแต่งตัวเหมือนใคร
วันนี้เหมือนนี้นะเหมือนนานาอะไรวีนานะวันเนี้ยดูสิ
นี่จริงๆข้าวซอยอร่อยจริงๆนะต้องไปกินที่ฝางข้าวซอยห่อ
ไกลไปก่อตัว
ไปไหมล่ะไปไหม
ข้าวซอยห่อฉันจะบอกให้หล่อนฟังว่าสมัยก่อนฉันมีผัวอยู่ฝางแล้วฉันกินฉันไปอยู่บ้านผัวประมาณสามคืนฉันกินข้าวซอยทุกวันแล้วเป็นข้าวซอยอร่อยมากเขาเรียกว่าข้าวซอยห่อต้องไปกินที่อำเภอฝาง
ไว้แม่จะไปชิมเจ้า
อ่า
ลี่โทรมา
โอ้ สตอรี่ก่อน โอ้ ข้าวซอยไก่ข้าวซอยรวม ร้านข้าวซอยลำดวนนะคะ นี่ตำไทย
น้ำน้ำตาไคร้ของใครบ้าง เอเหรอ
ของเจ๊ค่ะ
ของเอนะคะ
อ่ะเดี๋ยวคลิปคลิปคลิปให้เพื่อนสาวก่อนนะ
อันนี้คืออะไรน้ำของใครคะ อุ๋ยของก็เพนอะไรอ่ะ
ของอุ๋ยของหนูโอเลี้ยง
ก็เพนเอาเลี้ยง
อ่ะ
มาแล้วตัว
นี่ร้านนี้
รามนู้เหมือนเรื่อง
อ่าอะไรนะ
แม่เอต้อนรับดีขนาด
ผักกาดดองเขาอร่อยนะ
นางเลี้ยงเหรอ
เมื่อนี้เอใส่เลี้ยงขอบคุณแม่เอที่เอ
อีตบมือ
นางไม่เลี้ยงอ่ะบอกไม่ได้สิ
เจ้า <laughs> อันนี้นะคะ เดี๋ยวอุ๋ยขอช้อนหน่อยค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งข้าวซอยดูสิกอพอน่ากินมาก ดู เนาะ โอ้โหเวลากินนี่ต้องบีบมะนาวไปซีกนึงนะ
อืมข้าวซอยเขาไม่เผ็ดนี่แหละ origi
ใช่ไหม
ร้านนี้ origi รสชาติ origi
อืม และนี่คือส้มตำค่ะ คุณแม่เอสั่งมาเหรอส้มตำไทยและเหลืออีกอย่างคืออะไรคะ
ใช่ส้มตำไทย อะไรวะ
ข้าวกันจีน
ข้าวละ แล้วก็ข้าวราดแกงฮังเล
แล้วก็หมูสะเต๊ะ
อ๋อ ข้าวหมูสะเต๊ะ
เขียนไปหรือยังหมูสะเต๊ะ
ไม่รู้อ่ะหล่นอ่ะคนเขียนอ่ะ
เอ้า อ่ะขอชิมสักคำแล้วกันนะกพ ขอบคุณกพมากนะคะ ที่เป็นตากล้องให้นะคะ
เห็นไหมร้านนี้เขาเขาไม่หวาน ต้องไม่หวานแล้วก็ต้องไม่เผ็ด รสชาติข้าวซอยจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อร่อยจริงจังได้อยู่เลยแหละพูดเลย
อืม
อืม แม่หิวกะ
กรอบลม
<laughs>
มูลนิธิปวีณามาสัมภาษณ์
นี่ นี่ข้าวซอยเส้นแบนหล่อนต้องต้องอธิบายด้วยข้าวซอยเชียงใหม่เส้นเขาจะแบน
แม่ก็ต้องอธิบายสิ นี่ไม่ใช่คนเชียงใหม่ แต่อร่อยจริงๆอร่อย
ซื้อของหวานนะนะ
เนี่ย
ถ่ายตรงนี้เหรอ อ๋อให้หนูถือ
นี่คืออะไร
ใช่ใกล้ๆที่ของหวานนั้นที่เราไปกินกับแม่นกอ่ะจำได้ไหม
อะไรมาจ๊ะกพ
อันนี้เป็นข้าวราดแกงฮังเลนะคะ
เอามาชิมกันกรุบกรุบกรอบกรอบนะวันนี้อันนี้อันนี้ของแม่เอ๋แนะนำ
อันนี้แบ่งกันชิมนะคะ
แบ่งกันชิม
Signature
เนี่ยเจอนะ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ย ให้กพอ่ะกพกำลังชิมแกงฮังเลนะคะ ข้าวแกงราดแกงฮังเล เป็นไงคะโอเคไหม อือหือ เป็นไงคะน้องอุ๋ยถูกปากหรือเปล่าคะ
อร่อยค่ะถึงเชียงใหม่แล้ว
อืมอันนี้อร่อยจริง
สองชั่วโมงนะ
เหรอลูก
เคี่ยวต้องเคี่ยวไฟอ่อนสองชั่วโมง
ดูจากการแย่งกินเขารู้แล้วเนี่ยว่าอร่อย
อร่อย
เหลือข้าวข้าวกันจินนะ
หมูสะเต๊ะใครสั่งได้เขียนไหม
อืม
ส้มตำล่ะ ส้มตำไทย เป็นไงคะ แต่กลางเลอร่อยจริงจัง
อร่อยค่ะตำไทยก็อร่อย
อืมแกงฮังเลอร่อยจริงจัง
สาวๆด้วยด้วยนะว่ะ
เป็นไงบ้างคะโอ๋ย
อร่อยค่ะ
ขอน้ำพริกเผาหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้
โอ้ยมาแล้วของโปรดวาโยข้าวกั้นจิ้นเจ้า นี่ของโปรดฉันเลยนะเอ๋ลูก อืม
ข้าวกันจีนคือข้าวข้าวหุงคลุกเลือดแม่นกับเป๋
อืม
อืม
แล้วก็หมูสะเต๊ะใช่ไหมหนู ของโปรดฉันเลยนะข้าวกั้นจิ้นนะเอ๋
อืม อ่ะหมูอันนี้หมูสะเต๊ะโอ้ยอันนี้งามหมูงามนี่
โอ้โหอีดอกสั่งมากันหลายคน
โอ้ หมูงาม
อ่ะถึงเวลาที่ต้องชิม ของโปรดมากคือข้าวกั้นจิ้น กระเทียมเจียวต้องนักๆ
รู้วิธีทำไหม
รู้แต่ไม่กล้าทำ
เอาข้าวหุงมาคลุกเลือดแล้วก็เอาใส่ใบตองแล้วเอาไปนึ่ง
คือต้องกินกับ
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวพริกแห้งลำ
กระเทียมเจียวต้องเป็นกระเทียมเจียวเองนะ
อร่อยนะ ใช่
ห้ามเป็นกระเทียมสำเร็จรูป
อร่อย
แล้วก็ผักชีต้นหอม ที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้ หอมหัวใหญ่ซอย
ต้องกินด้วยเหรอ
กินด้วย อ่ะรู้สึกหวานไหมพอกินแล้วจะหวานอืม
อืม ทำให้ทำให้รสชาติชูรสชาติดีขึ้น อ่ะตอนนี้ขณะนี้กระเทยอิ่มกันหมดแล้วนะคะเตรียมตัวกำลังจะไปที่อื่นดูสภาพนะคะ อืม เนียนโกะฟูคาดะ
มันแตกแล้วค่ะ
ร้อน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 เปิดรถให้นางหน่อย ไปไหนกันต่อครับแม่
ตามมา
เปลี่ยนชุดด้วยนะหลายพ็อปนะหนูอ่ะ เออเออเออนำทีมเลยตามแม่ไปตามแม่ไปให้ดีแม่หุ่นซอฟนะมากนะแม่